ค่ะ ก็มาต่อกันที่บทวิเคราะห์หุ้นรายตัวนะคะ ตัวแรกตอนนี้ขออนุญาตเริ่มที่ตัว BJC นะคะสำหรับแนวโน้ม คิว สี่ เนี่ยเราคาดกำไรปกติที่ หนึ่งจุดสาม พันล้านบาทนะคะ ก็เติบโตเด่นเลย หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ตามปัจจัยฤดูกาลนะคะ แล้วก็ถ้าเทียบ year on year เนี่ย ขณะที่เทียบ year on year เนี่ยเราประเมินว่าจะลดลงไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ก็ลดลงตามการชะลอตัวของรายได้หลักนะคะ คาด สี่หมื่น ล้านบาท ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ year on year ต้องบอกว่าธุรกิจที่จริงๆ แล้วพอยังเติบโตในแง่ของยอดขายได้เนี่ยมีแค่กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ เราคาดยอดขายโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year ในขณะที่ ธุรกิจที่เป็นเครื่องมือการแพทย์ ธุรกิจบรรจุภัณฑ์ แล้วก็ธุรกิจค้าปลีกเนี่ยค่ารายได้ชะลอตัวลงทั้ง สาม ธุรกิจเลย ถ้าเรามาเจาะเฉพาะกันในตัวธุรกิจค้าปลีกหรือว่าตัว Big C นะคะเราคาดรายได้ลดลง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ก็ซึ่งก็สอดคล้องกับตัว same store sale นะคะ ก็สำหรับในไตรมาสนี้ชะลอ year on year เนี่ยมีปัจจัยลบอยู่หลายอย่างด้วยกันนะคะ ฐานสูงปีที่แล้วที่มีเม็ดเงินหมื่นจากโครงการแจกเงินหมื่น มีน้ำท่วมในปีนี้ มีความขัดแย้งบริเวณชายแดนนะคะ ก็หลายๆปัจจัยเนี่ยก็กดดันให้ยอดขายชะลอตัวลงไปนะคะ แล้วก็ถ้าเราพูดในแง่ของการทำกำไรเนี่ยเราคาดอัตรากำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย สิบสอง basis point year on year นะคะ จริงๆต้องบอกว่าทุกธุรกิจมี margin ที่ดีขึ้นหมดเลย ยกเว้นตัวตัว Big C ที่ชะลอลงไปแรงค่อนข้างแรงประมาณ แปดสิบ basis point นะคะ หลักๆก็มาจากตัว product mix ที่เปลี่ยนไปสินค้า non food ซึ่งเป็นสินค้าที่ทำกำไรดีเนี่ยในไตรมาสนี้ขายได้น้อยลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะสำหรับ คิว หนึ่ง ค่ะ คาดกำไรปกติลดลง Q on Q ตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็ year on year เนี่ยเราประเมินว่ามีโอกาสลดลงต่อ แต่อาจจะลดลงน้อยกว่าที่เกิดขึ้นใน คิว สี่ นะคะ อิงข้อมูล อ่า หนึ่ง Q to date เนี่ย same store sale ก็ติดลบอยู่ แต่ว่าติดลบน้อยลงเหลือ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ year on year เท่านั้นนะคะ มีอัปเดตเรื่องของดีลธุรกิจเมกามาร์เก็ตเวียดนามที่กำลังจะเข้าซื้อนะคะ ก็มีรายงานจาก ไอ เอฟ เอ มาว่าธุรกรรมดังกล่าวเนี่ยเขามองว่ามีความเหมาะสม เพราะว่ามูลค่าซื้อกิจการประมาณ สองจุดสาม หมื่นล้านบาทเนี่ยก็อยู่ในช่วงกรอบราคาที่ ไอ เอฟ เอ ประเมิน แล้วก็เขามองว่าการที่ไปรุกอยู่ในตลาดเวียดนาม ซึ่งมีโอกาสเติบโตสูง แล้วก็จะสร้าง synergy ให้กับ BJC แล้วก็ เอ็ม เอ็ม วี เอ็น เนี่ยระหว่างกันประมาณ สามถึงห้าร้อย ล้านบาทในช่วง สาม ปี ก็น่าจะเป็นบวกต่อตัว BJC ในอนาคตนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดีลนี้จะต้องรอผู้ถือหุ้นอนุมัติในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ก่อนถึงจะควบรวมมาได้นะคะ ราคาหุ้นซื้อขาย valuation น่าน่าสนใจนะคะ พี อี สองจุดหกสาม เท่า แล้วก็ Price to book ศูนย์จุดสี่ เท่าเท่านั้นนะคะ เราก็เลยปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อราคาเหมาะสมเดิม สิบเจ็ด บาทค่ะ
ครับผมต่อด้วยตัว preview งบไตรมาส สี่ ของ Triple I นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกไตรมาสหนึ่งที่งบยังไม่ค่อยเด่นนะครับก็เราคาดกำไรเนี่ยที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทนะครับก็ดีขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q ตามปัจจัยฤดูกาลนะครับตัวธุรกิจหลักเนี่ย Air Freight เข้าสู่ช่วง High Season นะครับแต่ Year on Year เนี่ยยังลดลงนะครับอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับก็กดดันจากส่วนแบ่งกำไรจาก เอ เอ็น ไอ และ Oscar นะครับก็ตามการท่องเที่ยวที่ชะลอตัวแล้วก็รวมถึงค่าระวางอากาศด้วยนะครับแต่ถ้าดูในตัวของธุรกิจหลักเนี่ยต้องบอกว่าก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตัวของ Air Freight เนี่ยก็มีการทำให้ Product Mix เนี่ยดีขึ้นนะครับจากสินค้า e-commerce แล้วก็รวมถึง Electronics ด้วยนะครับส่วนธุรกิจคลังสินค้าที่สุวรรณภูมิเนี่ยที่เป็นธุรกิจใหม่ของเขาเนี่ยก็มีปริมาณสินค้าเข้าออกเยอะด้วยเช่นกันนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหลักที่ทำให้ Gross Margin เนี่ยยังดีขึ้น year on year ได้ต่อเนื่องนะครับก็มองว่าในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยธุรกิจหลักน่าจะทำได้ดีขึ้นอีกนะครับตัวของรายได้เนี่ยบริษัทก็พยายามขยายปริมาณสินค้าในเครือข่ายเนี่ยด้วยการใช้โครงการ Airport Truck Link นะครับก็คือเป็นการใช้รถบรรทุกขนระหว่างสนามบินเพื่อส่ง สินค้าระหว่างประเทศนะครับก็จะโยงไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับก็ น่าจะช่วยให้ปริมาณเพิ่มขึ้นนะครับส่วน ตัวของค่าใช้จ่ายเนี่ยบริษัทก็มองว่าน่าจะคุมเข้มได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับในส่วนของตัวส่วนแบ่งกำไรเนี่ยตัว เอ เอ็น ไอ ก็พยายามหาเส้นทางขนส่งใหม่ๆที่มียิวที่ดีขึ้นนะครับส่วนออสการ์เนี่ยก็น่าจะฟื้นตัวตามการท่องเที่ยวไทยในปีนี้ได้นะครับก็เรามีการปรับประมาณการลงเล็กน้อยนะครับได้ราคาเหมาะสมใหม่ที่ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์นะครับยังมี upside อยู่เรายังให้คำแนะนำซื้อนะครับแต่ในเชิงกลยุทธ์เนี่ยอาจจะยังรอดูการฟื้นตัว year on year ของงบในช่วง first half ไปก่อนนะครับหรือว่าถ้ามีความคืบหน้าของการลงทุนใหม่ๆก็อาจจะเป็นปัจจัยให้กลับเข้าสู่รอบการลงทุนใหม่ได้นะครับ
ครับก็มาต่อที่ตัวของ SNPS นะครับก็คืองบ คิว สี่ ผมคาดกำไรปกติเอาไว้เนี่ยสามสิบเอ็ดล้านบาทนะครับก็ดีขึ้นเอ่อโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับแล้วก็โต ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับก็ถือว่าแนวโน้มกำไรเนี่ยค่อนข้างเติบโตดีนะครับตัวรายได้เองเนี่ยผมคาดที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับโต สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q เพราะว่าเป็นช่วง seasonal เนี่ยที่เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับอัตราผู้ป่วยเนี่ยสูงขึ้นนะครับแล้วก็โต ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นผลมาจากการที่บริษัทเองเนี่ยมีการยืดระยะเวลาการจ่ายเงินนะครับหรือว่า credit term ของลูกค้ารายใหญ่เพิ่มขึ้นนะส่งผลให้ยอดขายเนี่ยมันเร่งตัวขึ้นมาในไตรมาสสี่นี้นะครับส่วน gross margin เองเนี่ยผมคาดไว้ที่ สี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ขยายตัวได้ดีต่อเนื่อง Q on Q นะครับจาก U rate ที่มันปรับตัวดีขึ้นนะครับแต่ว่า year on year เองเนี่ยอาจจะ soft ลงเล็กน้อยนะครับเพราะว่า product mix เองเนี่ยที่อาจจะอ่อนแอลง นะครับในส่วนของเอ่อ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดกำไรใน คิว สี่ ออกมาตามคาดนะกำไรปกติเนี่ยจะสูงกว่าประมาณการเดิมของเราเล็กน้อยนะครับทำให้เราเนี่ยมีการปรับกำไรปี สองห้า ขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นหนึ่งร้อยสิบล้านบาทโต สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับในส่วนของปี สองหก เองเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มเห็น การเติบโตที่มันชัดเจนมากขึ้นนะครับจากการที่ในปัจจุบันเนี่ยบริษัทกำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาสินค้าร่วมกันกับตัวของ โรงพยาบาลรัฐขนาดใหญ่ของไทยนะครับสำหรับการพัฒนาในตัวของ น้ำลายเทียมนะครับสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะน้ำลายน้อยนะครับซึ่งต้องเล่าก่อนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำลายเทียมในประเทศทั้งหมดเนี่ยจะนำเข้ามาทั้งหมดนะครับไม่มีโรงงานผลิตในไทยเลยนะครับซึ่ง SNPS เนี่ยปัจจุบันได้รับการอนุมัติจากอย.แล้วเป็นโรงงานแรกของไทยนะครับซึ่งคาดว่าจะเตรียมขายได้เนี่ยก็คือในช่วงต้น คิว สาม ปีนี้เนี่ยเป็นต้นไปนะครับโดยเริ่มแรกเนี่ยก็จะมีการขายให้กับโรงพยาบาลเครือใหญ่ที่เป็นคู่ค้าหลักก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็จะมีการขยาย ออเดอร์เนี่ยไปโรงพยาบาลอื่นๆของทางภาครัฐต่อเนื่องในในปีถัดๆไปด้วยนะครับแต่ว่าปีแรกเนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นส่วนช่วยหนุนรายได้เนี่ยประมาณสักห้าสิบล้านบาทในปีสองสิบหกนี้นะครับแล้วก็ปีสองสิบเจ็ดเนี่ยผมคาดว่าน่าจะเป็นส่วนช่วยหนุนรายได้เนี่ยประมาณสักเจ็ดสิบห้าล้านบาทนะครับซึ่งปัจจัยตรงนี้เนี่ยยังไม่รวมในประมาณการเดิมในปีสองสิบหกของเราทำให้ทำให้โดยรวมเองเนี่ยเรามีปะเรามีการปรับกำไรขึ้นนะครับปีสองสิบหกเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านบาทโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับซึ่งจากผลของการปรับประมาณการเองเนี่ยทำให้เราได้ราคาเหมาะสมใหม่ที่ หกบาทสี่สิบ นะครับก็ราคาหุ้นตรงนี้เนี่ย พี อี เนี่ยประมาณสักสิบสี่เท่าก็ถือว่าไม่ได้แพงมากนักนะครับแล้วก็ การเติบโตในระยะสั้นถึงยาวเนี่ยก็มีความชัดเจนมากขึ้นด้วยก็เลยเชิงพื้นฐานเนี่ยคงคำแนะนำซื้อนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ